ครับนี่นะครับผมจะพาทุกคนมาดูครับผมตอนที่ว่าฝนตกหนักนะครับผมนี่นะครับแปลงผักเปิดโล่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ตอนนี้ฝนก็ลงหนักเลยครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับผมต้อนรับฝนหนักครับ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย ผมก็ปล่อยให้โดนฝนอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับของผมนะครับ แปลงผักไม่มีหลังคา ก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ฝนก็กำลังลงหนักเลยครับผม นี่นะครับ พาทุกท่านมาดูเลยครับว่า เวลาฝนตกหนักแล้วของผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมก็ไม่ได้ เอาหลังคามาปิดอะไรนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ฝน ลงหนักเสร็จผมก็จะมารดน้ำเพื่อ ชำระดิน ที่ติดอยู่กับใบที่ทำให้ใบเสียหายนะครับผม ก็จะมาลดล้างน้ำฝนออกจากใบผักสลัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับผม ก็ช่วงฝนตกหนัก เป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เลยครับ นี่ครับลงหนักเลยครับวันนี้นะครับผม แต่พาทุกท่านมาดูว่าเวลาฝนตกหนักแล้วแปลงผักของผมก็จะ เป็นสภาพอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้อ่าเอาอะไรมาปิดนะครับก็ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับผมสู้ฝนแล้วก็สู้แดดเลยนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ